สวัสดีค่ะ นี่เป็นสกู๊ปพิเศษนะคะ เกี่ยวกับละครคณะสถาปัตย์ค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เป็นละครคณะสถาปัตย์ของ kamibfun ครั้งที่ 16 ค่ะ มีชื่อเรื่องว่าเลติสค่ะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือมิติค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศของพิธีบวงสรวงค่ะ ของละครคณะนะคะ ตอนนี้นะคะ เบื้องหลังนะคะของการบวงสรวงละครนะคะ ได้จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของละครปีนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับนักแสดงของละครคณะสถาปัตย์ค่ะ ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนเลยละกัน
ค่ะ ชื่อแพรวค่ะ เล่นเป็นโซเบกเนฟรูค่ะ
ค่ะ
ครับ ตั้งครับ เล่นเป็นอลันครับ
อะไร ในเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นคู่พระนางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> เออ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
โอเค แล้วบทที่น้องแพรวรับนี้เป็น character ยังไงคะรับบท
เป็นคนคิดเป็นองค์หญิงที่แบบต้องมาปกครองเมืองแล้วก็คิดมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอลันล่ะคะ
ก็ จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองครับ แบบเนิร์ดๆหน่อย รักพ่อรักแม่มาก เป็นเด็กดี
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักแสดงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ของละครมิติค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวก่อนเลยละกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิร์ธค่ะ รับบท
เป็น
รับบทเป็นเฟอร์เรนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกค่ะ รับบทเป็นเมเทนค่ะ
แล้ว character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เป็นผู้หญิงเรือนๆแล้วก็เป็นน้องของเมเทนค่ะ เป็นชาวบ้านธรรมดา
ก็สำหรับเมเทนก็เป็นผู้หญิงธรรมดาค่ะ เรียบร้อย อัธยาศัยดี
ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่กับอีกนักแสดงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ แนะนำตัวค่ะ
ครับ ผมชื่อเชอร์ล็อกเฮาส์ครับ แสดงเป็นเอยครับ
เฮ้ย
ผมชื่อเอยครับ อยู่ปี 3 แสดงเป็นเชอร์ล็อกเฮาส์ครับ
ชื่อกอล์ฟครับ แสดงเป็นครูโซ่ครับ ในละครเรา ต้องไปตามหา ตามหาพระเอก โง่นะ
โง่ครับ
โง่
โง่อย่างเดียวเนี่ยแหละครับ
โง่อย่างเดียว
ผมก็เป็นลูกกระจอกของคนโง่เหมือนกันนะครับ
ผมก็ เป็นเจ้านายโง่ๆคนหนึ่ง
สำหรับนักแสดงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นนักแสดงรับเชิญค่ะ ซึ่งนักแสดงคนนี้บินตรงมาจากเกาหลีค่ะ 안녕하세요 ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันเดียว จะ
ภาษาไทยค่ะ
สวัสดีครับ ดุ๊กปี 2นะครับ รับบทเป็นเคนามุนครับ
ค่ะ
ค่ะ ชื่ออัลฟาค่ะ เล่นเป็นเดฟอร์มิล่าค่ะ
ขอสำเนียงอีกรอบได้ไหมคะ
เดฟอร์มิล่า โอ้ย
หม่อมฉันทนฟังเจ้าสามัญชนผู้นี้อยู่นานแล้วนะพะยะค่ะ มันเป็นใคร มาจากที่ใดก็ไม่รู้ แต่งเนื้อแต่งตัวก็แปลกๆและไร้ซึ่งมารยาท พูดคุยกับฝ่าบาท เยี่ยงฝ่าบาทเป็นสามัญชน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับนักแสดงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะอากง อ่ะ ให้น้องๆแนะนำ character แล้วก็ชื่อหน่อยละกัน
สวัสดีครับผม พีทปี 2ครับ เป็นฟาโรห์โอซิริสครับ
ฟาโรห์
สวัสดีครับ ชื่อน้องบอลเป็นแสดงเป็นอาร์คราเมน เป็นเสนาบดีที่อยู่กับนางเอกครับ แต่ว่า มี character ที่แอบซ่อน รู้จะซ่อนอะไรต้องมาดู
สวัสดีครับ พี่เบนครับ
สวัสดีครับ เป็นปี3ครับ แสดงเป็นอนุบิสเอ้ยอบีอัสครับ
สวัสดีครับอุ้ยปีหนึ่งครับ แสดงเป็นเทพอนุบิสครับ เป็นหมาโง่ๆตัวหนึ่งครับ
จางหายให้ความจริง
แนะนำเลยค่ะ
ครับ ผมคณินครับ เล่นเป็นจอร์จครับอินเดียนาจอร์จ
อินเดียนาจอร์จ
เพียงค่ะ เล่นเป็นซาร่าค่ะ
แล้วสองคนนี้เกี่ยวพันกันยังไงคะ
เป็นสามีภรรยากันครับ
เป็นพ่อแม่ของอลันค่ะ
ขอสามคำค่ะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะ
ต้องมาดู
กินขี้กู
เกิดขึ้นกลางยาม
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับ หน้าบ้าน ตายแล้วบรรยากาศช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ค่ะ ผู้คุมหน้าม่านเหมือนผู้คุมยานเลยผู้กำกับหน้าม่านนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เหมยปี 4ค่ะ
ครับ โจ้ปี 4ครับ
แล้วในปีนี้หน้าม่านของคณะสถาปัตย์มีเป็นกี่เซตคะ มีการแสดงอะไรบ้าง
เราแบ่งออกเป็น 3 เซตค่ะ เป็น 3 ชุดค่ะ จะมี มัมมี่ มีชาวเมืองผู้สูงส่ง แล้วก็มีฮาเลมสุดเซ็กซี่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับผู้กำกับของละคร kamibfun 16 นะคะ มีติสค่ะ
มิกปี 4ครับ ครับ พี่เชาปี 4ครับ
ค่ะสำหรับละคร kamibfun ครั้งที่ 16ครั้งนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับก็จะเกี่ยวกับ มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ คนที่อยู่คนละยุคกันได้ไปพบกันเจอกันและเกิดเรื่องราวมากมาย ก็ เป็นต้นกำเนิดของปริศนาทางประวัติศาสตร์ บางอย่าง แต่จะเกี่ยวกับอะไรก็ หลายๆคนอาจจะพอนึกออกจากที่เห็น คัทเอาท์เห็นการโปรโมทไปแล้ว แต่ว่า จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นก็ต้อง มาติดตามกันให้ได้
เป็นเพียงเวลา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบุคคลที่สำคัญที่สุดของละครคณะเราค่ะ ก็คือ เป๋งค่ะ
สวัสดีครับ
เป๋งมีหน้าที่อะไรคะครั้งนี้
ก็ครั้งนี้ก็เป็นกำกับศิลป์ให้เพื่อนนะครับ ก็คือมีหน้าที่วางธีมแบบ ค้นหา reference เกี่ยวกับละครว่าอียิปต์เป็น แต่งกายยังไง ฉากเป็นยังไง เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าเป็นยังไง แล้วก็เราก็มาประยุกต์กับเป็นชุดในยุคปัจจุบันให้ กลมกลืนที่สุด
ความฝัน
ค่ะสำหรับสกู๊ปพิเศษนะคะ ของละคร kamibfun ครั้งที่ 16 นะคะ ของคณะสถาปัตย์นะคะ ที่เราได้ติดตามตั้งแต่เมื่อตอนเช้านะคะ มีพิธีการบวงสรวงละครนะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์เจาะลึกบทนักแสดงนะคะ สัมภาษณ์พิเศษ แล้วก็ยังมี การสัมภาษณ์หน้าม่านนะคะ แล้วก็มีการโชว์เล็กๆน้อยๆค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ เรายังจะมีอีกไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังนะคะ การซ้อมของนักแสดง หรือว่าเป็นการเบื้องหลังการทำฉากการทำชุดนะคะว่า ละครครั้งนี้อัดแน่นขนาดไหนค่ะ และสุดท้ายนะคะละครคณะสถาปัตย์ค่ะ วันที่ 12 ถึง 16 มกราคมค่ะ บัตรนะคะราคา 89 บาทค่ะ หาซื้อได้นะคะที่ตลาดมอดินแดงนะคะ และก็อย่าลืมพบกันนะคะ อีกไม่กี่วันค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะอยู่กับฉันทุกวันที่ผ่าน แม้เลือนลางจางหายให้ความจริงความฝันได้มาพบกัน ก่อนคืนวันพันกลายหายไป จงโอบกอดฉันด้วยลมหายใจ เก็บไว้นานแสนนาน